รถมารถมาอ้อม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 วงมา
เออผมไปหาอยู่ผมไปหาอยู่ผมไปหาอยู่
ข้างหลังข้างหลังจอน
พี่พี่ส่องทางพี่โยหน่อย
ไปนู่นละนู่นละไอ้ดอกไอ้ดอก ไปทางพวกมึงอะ
เอามันจะ เออมันจะไปเล่นเนินเนินเก่าเราดิ
ดาเซียดาเซียเจอเจอ หน้ามึงอะ
สวยสวยสวย
แล้วมีหนึ่งมีหนึ่ง
สวย เฮ้ยมันโดนใครยิงน็อกเปล่าวะ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ไม่ใช่ตีหนึ่ง
หลังรถหลังรถหลังรถ
หลังรถพี่ยิงมาดิ เน็ตไปเน็ตไปเน็ตไป
ไม่มีไม่มีอะไรแล้วไม่มีมีแค่ปืน
งานรถแม่งเลย
นี่ไงล่ะ
เออรถระเบิดเหี้ย
วิ่งหนีวิ่งหนี
มาดิสัตว์
วิ่งหนีไปหลังเนินแล้วหนีไปหลังเนินแล้ว
เก็บ ไปพี่ไปเก็บกระสุนมัน
ที่ขอไปเก็บของ ที่ยาเป็น
วิ่งหนีละหรือเอ้ยหรือว่าอันนี้ตัวน็อกเปล่าวะ
ใหญ่วะ
เฮ้ย
มีอยู่นะผมว่าเฮ้ยพี่โอโดน ยังอยู่ ข้างหน้าข้างหน้าเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เฮ้ยขอปืนหน่อยสัตว์
ยิงก่อนพี่มีอยู่
ตาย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 หมด
ไม่มีไม่มี